สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
กลายเป็นประเด็นที่แฟนคลับจับตามอง เมื่อแพรวพราวแสงทอง หมอลำสาวชื่อดังได้ออกมาชี้แจง หลังจากเกิดความเปลี่ยนแปลงเล็กๆในวง เมื่อบทเพลงที่แฟนๆคาดหวังว่าจะได้ฟังกัน ระหว่างแพรวพราวกับน้องเพลงพิมลดา กลับถูกปรับเปลี่ยนให้ร้องคู่กับน้องมายวรัญญา ศิลปินหญิงอีกคนในวง โดยปกติแล้ว เพลงดังกล่าวถูกวางคอนเซปต์ให้แพรวพราวกับน้องเพลงพิมลดา จนกลายเป็นภาพจำที่แฟนคลับเฝ้ารอ แต่ครั้งนี้กลับกลายเป็นว่ามีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นทำให้แพรวพราวต้องจับไมค์คู่กับน้องมายวรัญญาแทน งานนี้เจ้าตัวไม่ปล่อยให้เกิดดราม่าความเข้าใจผิด จึงรีบออกมาชี้แจงว่า การเปลี่ยนตัวนักร้องครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจของทางค่ายและทีมงาน เพราะน้องเพลงปฏิเสธการเซ็นสัญญา และต่อสัญญาปีต่อปีเท่านั้น เพื่อให้เกิดความเหมาะสมตามสถานการณ์ ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวหรือความบาดหมางกับน้องเพลงพิมลดาแต่อย่างใด พร้อมย้ำว่าทุกคนคือครอบครัวเดียวกันในค่าย ศิลปินทุกคนรักและเคารพกัน อย่างไรก็ตามแม้เจ้าตัวจะออกมาพูดชัดเจนแล้ว แต่บรรดาชาวเน็ตก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียล ทั้งฝั่งที่เข้าใจเหตุผล และมองว่าเป็นเรื่องปกติของการแสดง และอีกฝั่งที่เสียดาย เพราะอยากเห็นเวอร์ชั่นคู่กันเหมือนเดิม
เราไปดูคลิปแพรวพราวแสงทอง ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้กันค่ะทุกคน
แพรไม่อยากให้มันมีปัญหาที่เหมือนที่ผ่านมาเหมือนที่ผ่านมาที่มันเคยเกิดขึ้นอ่าหรือว่าไม่ใช่เคสแค่เคสเราแต่เป็นเคสคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้ แพรก็เลยมานั่งคุยกันว่าอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะทำซิงเกิลก็ต้องมีการทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทีเนี้ยเพลงเนี้ย แพรก็เลยจะร้องกับน้องเพลงแต่น้องเพลงไม่สะดวกทำสัญญาแต่น้องเพลงสะดวกทำสัญญาปีต่อปีสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตอ่าแต่คนที่แพรเล็งไว้เป็นเบอร์สองก็คือน้องใหม่ อ่าที่ที่เล็งไว้นะคะถ้าว่าเพลงเนี้ยแพรอาจจะร้องคนเดียวก็ได้แต่แพรคิดว่า แพรไม่ได้อยากผลักดันแค่ตัวเอง เพลงนี้คือดีมากนะทุกคนดีมากดนตรีดนตรีคือดีมากใครฟังแล้วแบบ
ดีมาก
ว้าวว้าวว้าว
อยากลุกขึ้นเต้น
อ่ามัน มันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ที่จะติดแต่อันนี้เราก็ไม่ได้ว่าจะติดไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เราก็ไม่กล้าพูดทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคนฟังคน support คนสนับสนุนด้วยนะคะก็ชื่อเพลงว่าบขสรอพี่ทุกคนก็รอติดตามนะคะถ้าจะมีอาจจะมีแบบดราม่าในแบบเพลงแฟนคลับอาจจะมีดราม่าแน่นอนแหละว่าทำไมปกติเพลงนี้มันจะเป็นคนนี้ร้องแต่ในเมื่อว่าน้องยังไม่พร้อมที่จะเซ็นสัญญามันก็ต้องดำเนินต่อไปซึ่งมันก็ต้องเป็นคนอื่นอ่าแต่ถ้าแพรร้องคนเดียวแพรร้องได้แต่แพรก็ไม่ได้อยากผลักดันแค่ตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้ต้อนรับน้องใหม่วรัญญาแสงทองเข้าสู่สังกัด พีพี
ค่ายเพลง
Music อ่า
พีพี Music ค่ะ
อ่า เพลง พี พี Music Official นะคะ
ทางด้านพระเอกซันวงศธรหวานใจของหมอลำสาวคนดัง ก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่า ค่ายเพลง พี พี Music Official และ The เอส พี Band ที่เปิดมีชื่อแพรวเป็นผู้บริหารคนเดียว ผมคือผู้อยู่เคียงข้าง support คลิปงานบริหารช่วยกัน แต่ทุกอย่างผมให้เกียรติแฟนผมเป็นเจ้าของค่าย ทุกเพลงที่ผมและแพรวซื้อ เราดูแลด้วยกันครับ ฝากด้วยนะครับ
ล่าสุดความร้อนแรงยังไม่จบ เมื่อทางด้านบ้านฮักน้องเพลง หรือกลุ่มผู้สนับสนุนน้องเพลง ได้ออกมาชี้แจงประเด็นร้อนที่แฟนคลับตั้งคำถามกันหนาหู บ้านฮักน้องเพลงก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่ เอฟ ซี สงสัยกันว่า ประเด็นที่น้องเพลงไม่ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลง ด้วยตัวเนื้อหาและสัญญาฉบับที่น้องได้รับซึ่งเป็นสัญญาว่าจ้างของวง The เอส พี Brand ซึ่งด้วยน้องเพลงเคยผ่านเหตุการณ์ในอดีตซึ่งที่ทุกคนทราบดี จึงทำให้น้องไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับนี้ แล้วรวมไปถึงน้องได้ตระหนักถึงศักยภาพตัวเองที่ต้องพัฒนาตนเองอีกหลายด้าน จึงยังไม่เหมาะกับบริบทนั้น จึงทำให้ไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับนั้น
ต้องบอกก่อนว่าการไม่เซ็นสัญญาไม่ได้หมายความว่าจะเกิดรอยร้าว หรือมีปัญหากับทางค่ายหรือใคร แต่เป็นเพียงการตัดสินใจส่วนบุคคลที่ผ่านการไตร่ตรองแล้ว เพื่อให้น้องเพลงได้พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ ก่อนก้าวเข้าสู่เส้นทางสัญญาศิลปินอย่างแท้จริง งานนี้เรียกได้ว่าทั้งสองฝ่าย ทั้งแพรวพราวแสงทองและบ้านฮักน้องเพลง ต่างก็ออกมาเคลียร์ให้ชัดเจน ก่อนที่กระแสดราม่าจะบานปลายไปไกล แต่บรรดา เอฟ ซี ก็ยังคงจับตา และวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อน ว่าสุดท้ายแล้วเส้นทางของน้องเพลงจะมุ่งไปทิศทางใด และอนาคตจะมีโอกาสกลับมาร้องคู่กับแพรวพราวอีกหรือไม่ โปรดติดตามกันต่อไปค่ะทุกคน